ทำแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยบ่นค่ะไม่เคยบ่นมีแต่ว่า เราจะสู้ไปด้วยกันนะแม่อย่างเงี้ย
เออ น้องมีวิธีการในการมาขอกำลังใจแม่ไงบ้าง
ก็มาอ้อนมากอด
เออ
<laughs> แล้วก็มาคุยด้วยเวลาเจอดราม่าเจออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแม่หนูไม่อ่านหรอกหนูไม่ดู
อา เออ
หนูไม่ดูแล้วก็หนูจะไม่รับฟัง
อืม
แล้วก็อันไหนที่แบบมันไม่ดีแม่ก็จะสอนน้องว่าเวลาเจอดราม่าไหนที่เขาดราม่ามาแบบว่าน้องทำอะไรไม่ถูกไม่ควรอย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกว่าเออ
อา
ทีหลังก็ไม่ต้องทำนะลูกแล้วก็เราก็คอยปรับปรุงไปเรื่อยๆเราไม่ได้โตมากับวงการแบบนี้เนาะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรับให้ได้อย่างเงี้ย
อา น้องมีร้องไห้บ้างไหมแม่
ก็ช่วงหลังๆมาไม่มีแล้วค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีร้องไห้เหมือนกัน
แรก ค่ะมีมาตลอดตั้งแต่เข้ามาแรกๆอ่ะ
เออ
มา
แล้วในฐานะคนเป็นแม่พอเห็นน้ำตาลูกสาวแม่รู้สึกยังไงบ้าง
มีเยอะ ก็บางทีก็ที่แรกก็ท้ออยู่นะแต่ ไปไปมาๆก็แบบ คนอื่นเขายังอยู่ได้อ่ะทำไมเราจะอยู่ไม่ได้อ่ะ เรามาจุดนี้เราต้องยอมรับให้ได้ว่า เราต้องเจออ่ะ
อืม
แต่เราก็พยายามแบบประคับประคองไปแบบไม่ต้องรับรู้อะไรมากเงี้ยอันไหนที่ผิดพลาดเราก็เอามาแก้ไขปรับปรุงแค่นั้นเอง
ตัวแม่เคยแบบมีกอดคอร้องไห้กับลูกไหมแม่ เออ
เคยบ่อยเลยแรกๆอ่ะแบบไม่รู้ไงว่ามันจะเป็นแบบนี้
อา
แรกๆอ่ะ ก็เคย แต่เดี๋ยวนี้แม่หน่อยไม่นั่นแล้ว
เออก็ผ่านมันมาได้
<laughs> แม่หน่อยเข้มแข็งขึ้นเยอะแล้วผ่านมาได้
เออ
ผ่านไปด้วยกันกับลูกนี่แหละ
เออแล้วแม่รู้สึกไงบ้างกับพัฒนาการของลูกสาวทั้งในเรื่องของจิตใจทั้งในเรื่องของหลายๆอย่างที่เขาแบบโตได้ขนาดเนี้ยแม่โตเกินอายุด้วยซ้ำ
อ๋อ เด็กมันก็ต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
ก็ สอนเขาเอาแล้วก็ คอยบอกเขาว่าอันนี้มันน้องอายุจะ18แล้วเนาะ
อืมๆ
18เนี่ยเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาให้โตกับอายุของเราอ่ะ
อา เหรอ
ติดลิขสิทธิ์
อาเอาใหม่ เดี๋ยวคำถามนี้ใหม่เออ พร้อมแล้วบอกนะ อะแม่กับพัฒนาการน้องลูกสาวเราที่แบบว่าโตขึ้นเรื่อยๆทั้งในด้านแม่รู้สึกยังไงมั่ง
ก็ แม่ต้องคอยสอนน้องอยู่บ่อยๆว่าอายุเราอ่ะโตขึ้นเรื่อยๆเราต้องทำแบบนี้นิสัยเราก็ต้องเปลี่ยนไปแบบนี้นะลูก
อา
เราจะทำตัวเหมือนเด็กไม่ได้
เออ แล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างกับพัฒนาการของลูกเราที่แบบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแม่
เพราะมันเด็กเนาะมันก็ต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแม่อยู่กับเขาจนชินแม่ก็เลยไม่รู้ว่าน้องจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนบ้าง
เออๆๆ แบบไหนอา
ก็คืออยู่กับเขาจนชินแล้วอ่ะ อยู่ด้วยกันตลอดนอนด้วยกันกินด้วยกันอย่างเงี้ย
อา
แบบมันไม่ได้ห่างช่วงเนี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าน้องเขาเปลี่ยนแปลงแบบไหน
อาอะแม่ทีนี้มาอัปเดตเรื่องบ้านนิดหนึ่งเห็นน้องบอกว่าจากที่ตอนแรกตั้งใจไว้แค่3
ค่ะ
ล้าน จากที่ตอนแรกแค่3 ล้านไปไปมาตอนนี้6 ล้านแล้วยังไงแม่
มันจะมีอีกเยอะเลย
จริงเหรอทำไมมันเกินอ่ะแม่ มันเกิดจากอะไรเอ่ย
ก็ มันหลายอย่างไงแบบมันบานปลายไปเรื่อย
อ่า
แรก ๆ ก็คิดไว้2.8 ล้านแค่บ้านนะแต่มันมามีบิวมีงานบิวเข้าแล้วก็มันจะมีออฟฟิศข้างหลังอีก
อ่า อ๋อคือแม่จะทำออฟฟิศด้วย
ค่ะ
อ๋อและนี่คือแบบแม่ยังไงบ้างพอเหมือนเขาเริ่มบอกว่าเอ้ยมันต้องมีจ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มจนตอนนี้แบบเพราะน้องก็บอกว่ามันจะ6 ล้านแล้ว
ค่ะ ก็คือก็ต้องช่วยกัน เงิน YouTube พ่อด้วย
อ่า
<laughs> แล้วแม่ก็ขายของไปด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ช่วยๆกัน
ก็คือถือว่ามันเป็นความฝันของทางครอบครัวเลย ก็คือมีเท่าไหร่เราก็ยินดีที่จะจ่าย
ค่ะ ค่ะ ค่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆแบบเขาไม่เร่งเราอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เขาก็เรามีเท่าไหร่เราก็ค่อยๆทำไปเก็บไว้ใช้บ้างอย่างเงี้ย เราจะไม่ทุ่มหมดทำไปเรื่อยๆทำบ้านมันไม่เสร็จหรอกค่ะ มันต้อง
อ่าใช่
มันบานปลายอยู่แล้ว มี